ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมตอนที่หนึ่งนะครับนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการตัดตัดในที่นี้ความหมายของผมก็คือการดึงผมในโซนของซีกหน้าให้อยู่ระดับตานะครับ อันดับที่สองลักษณะของการไล่ขอบในลักษณะของการเป็น long hair หรือลักษณะกึ่งของ นะครับคางนะครับนะอันดับที่สามคือท้ายทอยก็คือมีความยาวลักษณะกึ่งของตัว วี นะครับนะอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานหรือเป็นการตัดหรือเป็นการซอยในแนวของนะครับ layer cut นะครับหรือเป็นการสไลด์ในแนวของนะครับฟาร่านะครับหรือกึ่งยูนิเซ็กหรือนะครับหรือลักษณะของการ ซอยหรือดัดในแนวของ Moulinex นะครับผมเอาลักษณะของการตัดในแนวของสามทรงเนี่ยมาประยุกต์มารวมกันนะครับหรือลักษณะของการมามาเน้นในรูปแบบนะครับนะครับขั้นตอนแรกนะครับอย่างที่เกริ่นตลอดเวลาว่าการเริ่มผมเริ่ม point ในโซนของซีกด้านหน้าแล้วก็ด้านคางและส่วนด้านหลังนะครับโดยการแบ่ง point แบ่งลายแบ่งแนวแบ่งกรอบลักษณะของทรงนะครับเป็น step หรือเป็น section นะครับหรือเป็นลายเป็นแนวเป็นเน้นลักษณะกรอบของทรงโดยการดึงองศาโดยการวางฉากวางลายวางแนวลักษณะของโซนออกมาตาม crown body นะครับรูปลักษณ์ของทรงสุดท้ายนะครับผมมาดึงดึงในที่นี้ความหมายของผมก็เอาโซนของซีกด้านซ้ายนะครับโดยการใช้ guideline เกณฑ์นะครับกรอบแนวของทรงโดยการลักษณะของเน้นลักษณะรูปแบบของการตัดในกึ่งลักษณะคล้ายๆด้านขวานะครับคือวางกรอบวางลายวางแนววางกรอบลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมามันมีความกลมกลืนหรือให้มีความสวยงามครับ step หรือชั้นนะครับแน่นอนนะครับเราต้องการให้โซนของซีกด้านบนมีการไล่ลักษณะของซีกด้านผมนะครับส่วนขอบลายแนวของโซนของซีกด้านหน้าแน่นอนนะครับนะเราต้องการให้ผมไล่มีน้ำหนักของลักษณะของขอบของทรงออกมาเพื่อให้ทรงนะครับออกมามันมีความกลมกลืนนะครับสุดท้ายเรามายกยกในที่นี้ความหมายของผมก็คือยกฉากยกลายยกแนวของโซนของซีกนะครับด้านข้างหรือด้านหลังนะครับในลักษณะของลายกรอบของทรงนะครับอย่าลืมนะครับนะการตัดหรือการไล่เนี่ยในลักษณะกึ่งนะครับของ Moulinex หรือลักษณะของ Afro หรือลักษณะของฟาร่านะครับผมจะเน้นลักษณะของกรอบนะครับกรอบในที่นี้ความหมายก็คือการที่เราวางกรอบไว้ วางกรอบในที่นี้ความหมายก็คือการตัดลักษณะโซนของซีกหน้า ด้านข้างนะครับหรือด้านท้ายทอยนะครับตรงนี้เป็นโจทย์หลักนะครับสุดท้ายนะครับเรามาดูเทคนิคเทคนิคในที่นี้นะครับคือการดัดหรือการ permanent หรือการม้วนลักษณะของแกนว่าเราจะทำลักษณะไงครับวิธีการดัดลักษณะกึ่งนะครับที่เราประยุกต์รวมกันก็คือ Moulinex Afro ฟาร่า แล้วก็ลักษณะของการลักษณะเสยหรือนะครับหรือลักษณะของการดัดผมในในแนวในแนวของแกนสปริงครับสุดท้ายนะครับเรามาดูแล้วครับวิธีการดัดนะครับวิธีการดัดในที่นี้ความหมายของผมก็คือการลักษณะแบ่งลักษณะของผมทีละ step วางทีละ section นะครับวางทีละลายวางทีละแนว หรือวางลักษณะกรอบของทรงโดยการดึงโดยการนะครับโดยการแบ่งช่อหรือการยกลักษณะขอบของทรงโดยการลักษณะของการไล่ลักษณะของทรงโดยการเหมือนกับเราทานข้าวนะครับเราแบ่งทีละชั้นนะครับวางทีละลายวางทีละแนววางทีละกรอบของทรงเพื่อให้ทรงนะครับออกมามันมีความกลมกลืนหรือนะครับให้มีความสวยงามครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานนะครับเป็นการที่ผมเอาแนวของแฟชั่นนะครับมาเล่าสู่กันฟังสุดท้ายนะครับเช่นเดิมนะครับเราแบ่งผม ทีละแถวหรือทีละล็อกครับเหมือนกับเราทานข้าวทีละครับนะครับเอาน้ำยานะครับหยอดแล้วก็เอา paper หรือกระดาษสองแผ่นเนี่ยส่วนการม้วนแน่นอนครับผมใช้แกนม้วนในกึ่งของแกนสวิงหรือม้วนลักษณะของการบิดนะครับหรือการลักษณะของการคลำเป็นเกลียวนะครับเพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้มีความหยิกในตามที่เราต้องการนะครับครับอันนี้นะครับเป็นแกนเป็นการที่เราเรียนรู้นะครับเป็นการที่เราเอาสามอย่างนะครับมาประยุกต์คำว่าสามอย่างอย่างที่ผมเกริ่นตลอดเวลานะครับบางทีบางครั้งเนี่ยการทำงานในรูปแบบของเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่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 ตรงในลักษณะของแบบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราต้องการที่จะเอาหลายๆอย่างนะครับมาผสมผสานกันนะครับนะอย่างเช่นเคสนี้นะครับแน่นอนนะครับนะอันดับแรกกันที่บอกว่าเป็นลักษณะกึ่งของฟาร่านะครับที่เรามีการวางขอบวางลายวางแนวอันดับที่สองนะครับก็คือเป็น Afro หรือนะครับอันดับที่สามก็คือเป็นยูนิเซ็กนะครับอันนี้เอาเอาสามรูปแบบนะครับจากประสบการณ์นะครับที่เรามีโอกาสได้ไปศึกษา ไปเรียนรู้ในและต่างประเทศเราเอาถึงเอาตรงนี้นะครับมา apply มาดัดแปลงแล้วก็มาตกแต่งแล้วก็มาเอาแนวทางของการทำงานในแนวของเราเนี่ยให้เพื่อนแล้วก็ให้น้องให้หลายๆคนได้มีโอกาสศึกษาและได้มีโอกาสพัฒนานะครับอย่าลืมนะครับนะการทำลักษณะนี้บางทีบางครั้งเนี่ยท่านก็สามารถจะดัดได้นะครับโดยการที่นะครับโดยการที่เอาเทคนิคนะครับโดยการแบ่งนะครับส่วนแกนแน่นอนนะครับนะบางคนต้องการหยิกอาจจะลดหลั่นของแกนไปตามขนาดไซส์เล็กแต่บางคนบางคนไม่ต้องการดัดให้หยิกมากอาจจะใช้เป็นแกนใหญ่นะครับส่วนน้ำยาแน่นอนนะครับวันนี้ผมใช้เป็นโลชั่นมิลนะครับนะครับนะเป็นการที่เราเอาดัดในลักษณะของการดัดกึ่งของ soft perm หรือลักษณะของการซ้ำเชื้อนะครับอย่าลืมอย่างที่บอกนะครับว่าน้องนางแบบเขาเนี่ยผ่านการทำเคมีหรือผ่านการทำสีมาส่วนนะครับผมนะครับแน่นอนนะครับเขาเคยตัดตรงนี้มาแล้วนะครับการที่เราจะมาดัดหรือการที่เรามาซ้ำเชื้อหรือการที่เรามาซ้ำเติมแน่นอนครับอาจจะเป็นลักษณะของการบอบบางในลักษณะของเส้นผมอาจจะพุเบาไปนะครับนะครับวิธีการง่ายๆครับเริ่มต้องมีการตัวปกป้องหรือการดูแลหรือการบำรุงนะครับเช่นปลายผมนะครับนะอาจจะมีการเบาตรงนี้ออกมาเราอาจจะใช้ตัว repair หรือปกป้อง หรือตัวบำรุงนะครับ เพื่อรักษาลักษณะของสภาพของเส้นผมเขาไว้นะครับ ส่วนลักษณะของการม้วนอย่างที่เห็นนะครับ เราม้วนกึ่งของแกนสปริงหรือเป็นแกนเกลียว เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้มองถึงความสวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกว่าเราแบ่งทีละชั้นนะครับคำว่าทีละชั้นความหมายของผมนะครับ ก็คือเหมือนกับเราทานข้าวนะครับ เป็นแบ่งนะครับ อาจจะเส้นเฉลียงก็ได้นะครับ หรือเส้นตรงก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านที่ถนัดนะครับ ส่วนการหยอดน้ำยาแน่นอนนะครับ เราต้องการให้ทุกอนุมูลหรือทุกสัดส่วนหรือลักษณะของทรงเนี่ยให้มันมีความกลมกลืนหรือให้หยิกทั้งลักษณะของเส้นเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการนะครับ ส่วนการที่เราหยอดแล้วก็ม้วนไปเนี่ยแน่นอนนะครับ เราต้องทำให้เร็วคำให้เร็วความหมายของผมนะครับ ผมน้องนางแบบเขามีความยาวมาก แต่ถ้าเราม้วนช้านะครับนะตรงไหนที่ม้วนก่อนตรงนี้ก็จะหยิกกว่านะครับนะอันนี้คือเป็นหลักการส่วนการที่เราจะโลมและหยอดน้ำยาเลย แน่นอนนะครับ เรามีการคุยนะครับว่าเขาต้องการให้หยิกนะครับ หรือวันนี้ขอต้องการดัดผมหยิกนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นอัฟโรเป็นฟาร่าเป็นโมลินิกนะครับ อันนี้มีมีการประยุกต์ออกมา เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าเราใช้แกน หรือใช้นิ้วมือนะครับ <coughs> บิดหรือม้วนนะครับ ให้เป็นสปริงออกมานะครับนะ อันนี้เป็นเป็นโจทย์แล้วครับเป็นเป็นหลักการครับนะครับ เรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ ว่าการทำงานในรูปแบบนะครับของ เค ที โอ Academy เนี่ยเราเน้นลักษณะของการทำงานแบบเรียบง่ายที่สไตล์ เค ที โอ Academy คำว่าเรียบง่ายความหมายของผมนะครับ อาจจะดูตรงนู้นมานิดตรงนี้มาหน่อยนะครับนะอย่างที่ผมนะว่าเรามีโอกาสไปเรียนศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้มานะครับ เอาตรงนู้นมานิดนึงแล้วก็อดีตการอย่างเช่นครูบาอาจารย์เนี่ยเราก็มาผสมผสานกันนะครับดึงออกมาเป็นลักษณะกึ่งของ เค ที โอ นะครับนะบางทีบางครั้งนะครับ การทำงานในรูปแบบที่มัน เรียบๆง่ายๆเนี่ยผมว่ามันมันอะไรที่เขาเรียกว่านะครับออกมาดูแล้วดีนะครับนะแต่ส่วนนะครับหลายๆนะครับหลายๆที่นะครับหรือหลายๆโรงเรียนนะครับ อาจจะมีระบบหรือขั้นตอนเขาอันนั้นส่วนนะครับ เราจะไม่ก้าวก่ายกัน ส่วนเราอย่างที่บอกว่านะครับอย่างเห็นนะฮะว่าเราแบ่งเป็นช้อยเป็นช่อออกมานะครับ แล้วก็เหมือนกับแบ่งทีละสัดส่วนส่วนนะครับ ทุกช่อทุกสัดส่วนจะเห็นนะครับ ว่าเรามีการเรียกว่าหยอดน้ำยานะครับ ส่วนการแบ่งแน่นอนนะครับ เรากะขนาดของแกนนะครับ ว่าจะเอาหนาบางหรือขนาดไหน ส่วนความต้องการแน่นอนนะครับบางทีน้องนางแบบเนี่ยเขาต้องการหยิกมากหยิกน้อยขนาดไหนเนี่ยเราก็ใช้แกนตามที่ขนาดนะครับ ส่วนนะครับนะการใช้เวลาหรือการดัดเนี่ยแน่นอนนะครับนะถ้าดัดหยิกมากเนี่ยแน่นอนอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ อาจจะถึงถึงชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับนะบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเราดัดทิ้งไว้เนี่ยอาจจะถึงหยิกเลยเพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะต้องการที่ให้หยิกมากๆเนี่ยหรือต้องการให้หยิกเร็วแน่นอนนะครับ เรามีตัวสองร้อน <coughs> หรือเป็นตัวโรลบอลนะครับ อันนี้เป็นตัวขับความร้อนหรือเร่งนะครับ ถามว่าดีไหมบางทีบางครั้งเนี่ยการที่เขาเร่งรีบเนี่ยบางทีมันมีความจำเป็นมันก็ต้องทำนะครับนะส่วนส่วนการที่เรามาดัดหรือมา permanent ในลักษณะของการดัดเย็นเนี่ย <coughs> ถ้าผมที่เขาบอบบางอยู่แล้ว ไม่จำเป็นนะครับ ไปทำลักษณะนั้นอาจจะทำให้ผมก็แห้งเสีย ครับอย่าลืมนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตนะครับดิสพักดีนะครับ เรามี สาม ช่องทางนะครับ มีช่องทางแรกนะครับ แอดทาง TikTok นะครับ เป็น A กลมๆครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตทาง TikTok นะครับนะอันนี้เป็นตอนแรกนะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday ที่เรามีการเผยแพร่หรือมีการแชร์นะครับทุกๆวัน ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ ทางช่องอาจารย์ใหญ่ครับเพชรมหาชนนะครับ หรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะรับชมทาง YouTube นะครับ ท่านพึงพอใจหรือท่านชอบนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ ว่าอยากจะตัดผม อยากจะดัดผม อยากจะทำสีผมกับอาจารย์ออสครับผมออสสมจิตนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก ครับ สี่แปดห้าแปด นะครับออสสมจิตภักดีหรือ เค ที โอ by Academy ครับเดี๋ยวเราพบกันตอนที่สองนะครับ อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับนะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ว่าวิธีการตัดตัดอย่างไรวิธีการ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนดัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูแนวของ fashion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการลักษณะไปสระผมแม่คุณน้องเขาหรือล้างทำความสะอาด ให้ทั่วลักษณะของศีรษะก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาอยู่ที่นะครับเก้าอี้นะครับในลักษณะของการ cut cut ในที่นี้ในความหมายของผมก็เป็น layer cut นะครับเป็นการสไลด์หรือการตัดในลักษณะของ long hair หรือการไล่ลักษณะกึ่งของผมยาว หรือลักษณะของการไล่ในกึ่งของ afro หรือเป็น molinex ครับ อันนี้เป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่เราเอาเทคนิค เป็นการที่เราเอาความรู้ในแนวของครับ เค ที โอ Academy นะครับ มาเผยแพร่นะครับ มาแชร์มาบอกกล่าวแล้วมาแบ่งปันให้กับเพื่อน ให้กับน้องให้กับทุก ๆ ท่านนะครับ ตลอดจนนะครับสายอาชีพที่รักในงานสายอาชีพเดียวกันนะครับเพราะหลังจากที่เรามีการ cut cut ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการสร้างกรอบ กรอบในที่นี้ครับเรามีการถามคุณน้องเขาว่าต้องการนะครับ ความสั้นยาวอยู่ขนาดไหนเขาก็บอกว่าขอขอด้านหน้าให้มันมีความสั้นพอประมาณไม่ต้องยาวมากนะครับนะให้อยู่ระดับจมูกนะครับหรือตานะครับหรือลักษณะของใบนะครับลักษณะของการกึ่งกลางหูหรือใบหูนะครับนะอันนี้เป็นเป็นหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราแบ่งแบ่งในที่นี้ความหมายของผมคือแบ่งโซนของซีกหน้า โดยการติ๊กหรือการสร้างกรอบการสร้างลายนะครับในโซนของซีกหน้านะครับให้อยู่ระดับตามที่เราต้องการอาจจะเป็นจมูกนะครับนะแล้วก็ไล่ขอบไปเรื่อยๆ จนถึงลักษณะของต่ำกว่าช่วงของบ่ามานิดนึง หรือเป็นลักษณะของการที่อยู่ระดับของไล่ลักษณะแนวของคางนะครับหรือลักษณะของคล้ายๆ เป็นมอสหรือเป็นพวงมาลัยนะครับ ส่วนโซนของซีกหลังแน่นอนครับเขาต้องการให้ยาวนะครับ เรามีการไล่ไล่กรอบและลักษณะของการโค้ง หรือเป็นกึ่งคล้ายๆตัว V นะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับเป็นการทำงานหรือการเป็นการสร้างกรอบนะครับ ส่วน ซีกซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ เราจะทำลักษณะเดียวกัน โดยการติ๊กในลักษณะโซนของซีกด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วมาเชื่อมต่อในลักษณะของกลาง ส่วนท้ายทอยแน่ครับก็คือเป็นการ long hair นะครับ โดยการลักษณะกรอบไล่ลายแนวนะครับ โดยลักษณะกรอบของทรงนะครับ เป็นการ layer cut หรือการดึงการโน้ม หรือการไล่ลักษณะขอบของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงามครับ หลังจากที่เราได้ขอบเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนะเราแบ่งชั้นแบ่ง step วางทีละลายวางทีละแนวครับ สร้างกรอบสร้างมุมสร้างเหลี่ยมสร้างลักษณะของ body ของทรง เพื่อให้ทรงนะครับออกมาให้มันมีความกลมกลืนหรือนะครับให้มีความ smooth หรือนะครับให้มีความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคของการตัดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับโซนขวาโซนซ้ายนะครับ เราทำลักษณะเดียวกันนะครับ โดยการยกนะครับโดยการ half แบ่งลักษณะของโซนของซีกผมเนี่ยเป็น สอง ส่วนคำว่า สอง ส่วนในความหมายของผมก็คือการแบ่งซีกซ้าย และก็ซีกขวาเหมือนแตงโมผ่าซีกนะครับ โดยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ซ้ายและขวา เสร็จแล้วครับพอหลังจากที่เรามีการ cut หรือตัดในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้ว เราก็กลับมุมมาอยู่ด้านซ้ายนะครับ โดยการใช้ guideline ใช้เกณฑ์นะครับ ใช้กรอบในลักษณะของโซนที่เราตัดแล้วนะครับ มาเป็นจุดกำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการตัดหรือการซอยสุดท้ายนะครับ เรามาเช็คผม เช็คในที่นี้นะครับ ผมจะดึงในโซนของซี่กลางนะครับ หรือนะครับ crown area หรือช่วงมงกุฎหรือช่วง heart ช่วงรูปหัวใจนะครับ โดยการเป็น step เป็นลักษณะของการเส้นตรงนะครับ โดยการ check point โดยการเอาโซนของซีกหน้าดึงและเชื่อมต่อกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราวางกรอบอย่างที่บอกว่าการวางกรอบหรือการซอยการซอยเนี่ยต้องต้องยอมรับความจริงนะครับ การตัดลักษณะของการที่ไล่ผมในกึ่งของนะครับ afro หรือลักษณะ mononeck เนี่ยเราการที่เราไล่คือต้องให้มีการโค้งมนหรือลักษณะของเขาเรียกว่า body เขานะครับนะโดยการเก็บขอบพอหลังจากที่เราได้โซนของกึ่งกลางเสร็จแล้วนะครับ เราก็มายกปีกนะครับด้านขวานะครับตั้งขึ้นมาครับเพื่อให้เชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลางนะครับ ซ้ายขวาทำลักษณะเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับเราแบ่งทีละ point วางทีละลายวางทีละแนวจนถึง step ของโซนของซีกหน้านะครับซ้ายขวาทำลักษณะอย่างเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คลักษณะของความยาว ความยาวในที่นี้ความหมายของผมก็เอาโซนของซีกหน้าที่เราตัดแล้วนะครับกับกึ่งกลางที่เราวาง point ไว้ เชื่อมต่อกันนะครับเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆกลีบส้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซ้ายขวาทำลักษณะเดียวกัน ว้าวแม่เจ้า อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับผมมาเช็ค เช็คนี้ที่นี้ในความหมายของผมก็คือเช็คเช็คในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณน้องเขาบอกว่าข้างหลังเขาขอให้ดูทุยนิดนึง ให้เป็นการไล่ลักษณะของการทุยนะครับนะครับ และจุดหลักก็คือนะครับแต่ผมใช้ guideline เกณฑ์ของโซนของกึ่งกลางที่เราตัดไว้แล้ว ดึงโน้มนะครับท้ายทอยหรือตีนผมของโซนล่างให้มาเชื่อมต่อกันนะครับ ความยาวยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนความทุยแน่นอนนะครับ อันนี้ออกมาได้ทุยครับ หลังจากที่เราไล่กึ่งกลางเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาไล่ปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะครับทำลักษณะเป็นล็อก หรือเป็นกลีบออกมานะครับ ทีละสัดส่วนครับ สุดท้ายเรามาเช็คโดยการแบ่งเป็นช่อเลยนะครับโดยผม ปีกของซีกด้านซ้ายนะครับ โดยการตั้งฉากขึ้นนะครับ ซ้ายนะครับขวาแล้วก็กึ่งกลางนะครับ อันนี้เป็นการเช็คนะครับ สุดท้ายนะครับ เช่นเดิมนะครับ เราก็มาเช็ค point ลักษณะโซนของซีกด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราจะแบ่งเป็น สาม จุดนะครับ จุดกึ่งกลางช่วง crown area ช่วงมงกุฎช่วง heart นะครับ จุดลักษณะของท้ายทอยนะครับของตีนผมยกขึ้นมาเชื่อมกัน ปีกซ้ายนะครับ เช่นเดียวครับแบ่งเป็น สอง ช่อนะครับ ช่วงใบหูนะครับ ยกเข้าหากึ่งกลางแน่นอนครับท้ายทอยของตีนผม ยกเข้าหากึ่งกลางของศีรษะนะครับ ส่วนด้านขวาทำลักษณะเดียวกันนะครับ เราแบ่ง half หรือตัดออกมาลักษณะของครึ่งนะครับ ใบหูและกึ่งกลางของศีรษะ โดยการยกนะครับให้อยู่ลักษณะของกึ่งกลาง ส่วนท้ายทอยตีนผมแน่นอนครับ เรายกขึ้นมาเลยนะครับ ให้มีความสูงมีความยาวในตามลักษณะ body เขาแค่นี้ก็เป็นอันว่านะครับเทคนิคของการตัดเทคนิคของการซอย หรือเทคนิคของการที่เราใช้ลักษณะของการไล่ทรงในเป็นลักษณะของกึ่งของ layer cut นะครับก็จบแล้วนะครับนะเสร็จแล้วนะครับเรามาดูการ permanent permanent ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการม้วนกึ่งนะครับสปริงนะครับหรือเป็นหลอดหรือเป็นลอนออกมา เพื่อให้เห็นลักษณะของการหยิกในกึ่งนี้ที่ผมบอกเป็น afro เป็น molinex นะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับ การที่เราแบ่งลักษณะอย่างนี้ก็คือทำผมเป็นทีละ point นะครับโดยทำโซนของซีกด้านหลังก่อนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับนะครับ เราจะแบ่งเป็นช่อนะครับ แล้วก็เหมือนกับเราทานข้าวทีละคำเราก็แบ่งเป็นล็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใช้นะครับน้ำยาหรือชโลมเข้าไป วันนี้ผมใช้เป็นโลชั่น perm นะครับเป็น milk ที่สามารถจะดูแลและก็ปกป้องในสภาพของเส้นผมได้ ส่วนการบำรุงแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกว่าผมคุณน้องเขามีการ change color หรือมีการ permanent ไว้ อันนี้แน่นอนนะครับ เราต้องใช้เป็นตัวซ้ำเชื้อนะครับ ส่วนการ repair หรือการปกป้องเส้นผมแน่นอนนะครับ เราต้องการที่จะบำรุงหรือนะครับดูแลลักษณะของสภาพผมค่อยออกมาให้สวยครับ เช่นเดียวกันนะครับ พอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว หรือชโลมน้ำยาเสร็จแล้ว เราก็มาม้วน ม้วนอย่างที่เห็นนะครับนะโดยการใช้กระดาษเป็นหรือ paper ในสองแผ่น แผ่นแรกนะครับก็คือการล็อกให้อยู่เป็นแผ่นที่ สอง ก็คือการซึมซับ สุดท้ายนะครับเราลูดให้สุดของปลายผม แล้วก็ใช้ปลายนิ้วแล้วก็สวิงนะครับหรือบิดให้เป็นเกลียวนะครับจะเห็นนะครับผมใช้มือบิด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 ครับแล้วก็ใช้คลิปหรือติดออกมาว้าวครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานในแนวของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ นะครับเพื่อนๆน้องๆครับตลอดจนอาจจะเป็นช่างหญิงนะครับอาจจะมีซาลอนมีร้านเสริมสวยอยู่นะครับท่านก็สามารถจะศึกษาและก็เรียนรู้ได้ ส่วนนะครับท่านช่างช่างผมท่านชายนะครับท่านอาจจะเอาหลักการหรือการทำงานในแนวของผมเนี่ยไปศึกษาก็ลองไปลองเรียนรู้นะครับ ส่วนหลาย ๆ ท่านที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ท่านชอบนะครับนะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ว่าต้องการให้อาจารย์ซอยนะครับ หรือให้อาจารย์ดัด หรือให้อาจารย์ทำสีนะครับในลักษณะกึ่งของ Molinex หรือเป็น afro นะครับนะอันนี้นะครับนะครับก็ท่านก็โทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ สี่แปดห้าแปด ครับ ผมยินดีนะครับที่จะให้นะครับให้เทคนิคให้การทำงานให้รูปแบบหรือให้ความสวยกับทุกท่านนะครับ หลาย ๆ ท่านที่อาจจะมีเนื้อผมที่บางนะครับ ท่านก็สามารถจะดัดเป็น volume ให้ไม่มีผมเนื้อผมที่หนา หลาย ๆ ท่านนะครับที่ศีระศีรษะดูหัวแบนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะดัดและเพิ่มเนื้อผมให้มี ลักษณะของการนะครับมี volume หรือมีลักษณะของศีรษะทุย ส่วนนะครับหลาย ๆ ท่านที่ทำไปแล้วนะครับ กลัวกลัวในที่นี้ความหมายของผมก็คือกลัวที่จะต้องไปสระเซตหรือดูแล อันนี้แน่นอนนะครับเราสามารถที่จะจัดเซตดูแลทรงได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าซาลอนหรือเข้าร้าน เพียงท่านนะครับอาจจะเป็น silky เป็น oil เป็นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็นตัวสองลอน หรือเป็นตัวลักษณะของการเซตลอน แค่นี้นะครับท่านก็สามารถจะดูแลและปกป้องได้ อย่าลืมนะครับหลาย ๆ ท่านก็มาดูแล้วนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี นะครับแฟนเก่าแฟนใหม่นะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับนะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็นะครับหลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอาจยังตามไม่ทันนะครับ ท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางแอด TikTok นะครับผมมีนะครับนะ A กลมๆนะครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับทางช่อง TikTok นะครับอันนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับเอาเทคนิคของการซอย เอาเทคนิคของการดัด เอาเทคนิคของเวอร์ชั่นของการที่เรานะครับที่เราม้วนนะครับ อันนี้ท่านก็สามารถจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ตอนนี้ตอนที่ สอง ก็คือการ permanent ตอนแรกก็คือการ cutting นะครับนะนะท่านก็สามารถไปดูได้ สุดท้ายนะครับ เรามี สาม ช่องทางครับอย่างที่ผมบอกมีทางช่อง TikTok นะครับ ทาง Facebook Live Every Day ที่เรามีการแชร์ออกไป ส่วนทางช่อง YouTube แน่นอนนะครับ อาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน ส่วนอาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ ผมออสสมจิตอิสภักดีนะครับ เค ที โอ by Kanami ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด เดี๋ยวเรามาพบกันตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่ cut ตอนที่ตัดนะครับ ตอนที่ตัดทรง หรือนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือการเซตหรือจัดทรงว่า ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับนะ หลังจากที่เรามีการเขาเรียกว่า permanent หรือการดัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเขาเรียกว่านะครับคุณน้องนางแบบจริงๆเนี่ยใส่มูสแล้วก็ใส่ตัวสองลอนก็เป็น cooling ออกมาสวย แต่นี้เขาต้องการให้ม้วนนะครับม้วนเป็นลอนนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นความต้องการของน้องนางแบบนะครับ เรามาคุยตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับนะ ผมมีการการ cutting cutting ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการตัด หรือการซอยในลักษณะของ layer cut คำว่า layer cut ก็คือการตัดหรือการสไลด์ลักษณะกึ่งของผมยาวนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยการซอยเนี่ยเราก็ต้องมีกรอบกรอบในที่นี้ความหมายของผมคือโซนของซีกหน้าเนี่ยผมดึงลักษณะของการตัดลักษณะของจมูกนะครับนะอันนี้แน่นอนนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เราก็หวีลักษณะคล้ายๆมอสพวงมาลัยค่อยๆเคลียร์มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่หน้านะครับให้อยู่ลักษณะของจมูกแล้วก็มาลักษณะของคางแล้วก็มาลักษณะของบ่า แล้วก็มาสุดท้ายก็คือ long hair หรือด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเป็นกรอบของโซนของซีกด้านขวานะครับ ส่วนนะครับซีกด้านซ้ายเช่นเดียวนะครับ ผมมีการดึงของโซนของซีกหน้า ที่ลักษณะที่เราดึงไว้อยู่ระดับของคางนะครับนะครับ อันนี้เราดึงแล้วโน้มมานะครับ ดึงโน้มมาความหมายของผมก็คือสร้างกรอบให้อยู่ข้างบ่า แล้วก็ลักษณะของ long hair ก็หรือลักษณะของท้ายทอยหรือด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่ผมเอาแนวของการดัดผม นะครับกึ่งลักษณะของผมยาว หรือกงยูนิเซ็กหรือเป็นลักษณะของเสย หรือเป็นลักษณะของฟาร่านะครับมาผสมผสานกันนะครับนะอันนี้เป็น <coughs> เป็นรูปแบบนะครับหรือเป็นลักษณะของการ permanent ที่ลักษณะของการหยิกการม้วนเช่นเดิมนะครับนะผมมีการแบ่ง แบ่งในที่นี้ความหมายของผมก็คือแบ่งช่อนะครับในการแบ่งช่อหรือเป็นแถวนะครับนะโดยการใช้หลอดใช้แกนนะครับเป็นกึ่งของแกนสปริง เพื่อต้องการให้หลอดและลอนเนี่ยออกมาเป็นสปริงให้มองถึงความสวยงามครับส่วนการที่เราใส่น้ำยาดัดแน่นอนนะครับเราเป็นโลชั่น perm หรือเป็นโลชั่น milk เป็นลักษณะของครีมน้ำนมที่สามารถจะซึมซับและดูแลในสภาพของเส้นผมออกมาได้ดีนะครับก่อนที่เราจะ permanent เนี่ยผมน้องเขาเนี่ยมีการทำสีนะครับต้องยอมรับว่าน้องนางแบบเนี่ยเขามีการทำสีไว้แล้วก็มีการเขาเรียกว่านะครับมีการดัดนะครับอันนี้แน่นอนนะครับผมต้องใช้สูตรในลักษณะของการดัดแบบซ้ำเชื้อแต่แน่นอนนะครับการที่เราดัดลักษณะเนี่ยปลายผมเขาค่อนข้างที่จะเบาหรือฟูผมมีการนะครับแต่งและก็เก็บตรงให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเรามีใส่ตัว repair คำว่า repair ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการปกป้องและดูแลในสภาพของปลายผมเพื่อให้ปลายผมเขาเนี่ยออกมาให้มีความชุ่มชื้นหรือนะครับให้มีความสวยงามอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงาน ที่เราเอาแนวของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy มาเล่าสู่นะครับมาบอกกล่าวแล้วก็แบ่งปันกันนะครับการตัดก็คือการสร้างกรอบวางลายวางแนวส่วนการยกองศาแน่นอนนะครับขอบลายแนวของด้านบนเราตั้งฉากเป็นกึ่งพีระมิดเพื่อลักษณะของลดหลั่น <coughs> ของเส้นผมนะครับอย่าลืมนะครับโซนของซีกล่าง <coughs> แน่นอนนะครับเราต้องการให้ยาว <coughs> ส่วนด้านบนนะครับอาจจะเป็น step เป็นชั้นนะครับหรือเป็นกึ่งพีระมิดเพื่อให้ลักษณะไล่ของชั้นออกมาเพื่อให้ทรงออกมาให้มองถึงความสวยงามอันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับอันนี้เป็นเป็นจุดหลักที่เรามีการเขาเรียกว่า cut แล้วก็มีการ permanent นะครับส่วนการลักษณะของการลักษณะของการเซตหรือจัดทรงหรือเป็นการลักษณะของการม้วนเนี่ยแน่นอนนะครับอย่างที่บอกว่าเรามีการแบ่ง แบ่งในที่นี้ความหมายของผมก็คือแบ่งทีละชั้นหรือแบ่งกรอบทีละลายหรือเป็นแถวคล้ายๆเป็นมอสหรือเป็นกึ่งยูนิเซ็กส่วนการม้วนแน่นอนนะครับผมมีการสวิงหรือมีการบิดหรือมีการพลิกลักษณะของแกนคล้ายๆเป็นแกนสปริงนะครับอันนี้เป็นเป็นโจทย์หลักนะครับเราทำทีละแถวนะครับวางทีละ section วางทีละลายวางทีละแนวหรือวางทีละกรอบเพื่อให้ลักษณะกรอบและรูปทรงออกมาให้มันมองถึงความสวยงามครับอันนี้เป็นเป็นโจทย์นะครับเป็นการนำพาหรือเป็นการที่ผมบอกว่าเอาแนวของ เค ที โอ Academy เนี่ยมาเสริมสร้างนะครับมาแบ่งปันมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับส่วนแล้วนะครับหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับโซนของซิ่งหน้าหรือที่เราตัดไว้เนี่ยเราใช้ลอนใหญ่เลยนะครับเพราะคุณน้องนางแบบเขาต้องการให้กึ่งลักษณะของด้านหน้าไม่หยิกมากอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับส่วนด้านข้างแน่นอนนะครับเราม้วนเป็นแกนสปริงให้เป็นหลอดเป็นเกลียวคล้ายๆพวงองุ่นนะครับอย่างที่เห็นนะครับสุดท้ายนะครับเรามาเช็คมาเก็บลักษณะของทรงหรือเราม้วนให้กรอบของทรงเนี่ยออกมาให้สวยงามนะครับอ่าเสร็จแล้วเรามาหยอดน้ำยานะครับเราแบ่งนะครับพลิกแกนไปพลิกแกนมานะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านท้ายทอยด้านทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับให้น้ำยานี้เขาซึม การม้วนก็เช่นเดียวกันนะครับ เราควรจะต้องหยอดน้ำยาไปพร้อม ๆ กันหรือการชโลม เพราะในเคสเนี้ยนะครับคุณน้องนางแบบเขาต้องการหยิกหยิกแบบหยิก afro หยิกหยิกแบบฟรีสไตล์หยิกแบบแบบหยิกเขาหลักหยิกมากๆว่างั้น <laughs> อันนี้แน่นอนครับ <coughs> การที่ดัดผมหยิกเนี่ยแน่นอนนะครับเขาต้องการให้ผมมีเนื้อผมหนานะครับ หรือลักษณะของการดูแลได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นเป็นโจทย์นะครับ ส่วนนะครับหลาย ๆ คนที่เข้ามารับชมนะครับ อาจยังเขาเรียกว่าตามไม่ทันนะท่านก็สามารถจะเข้าไปศึกษา หรือไปเรียนดูได้นะครับนะอาจจะเป็นช่อง TikTok คำว่าช่อง TikTok ในความหมายของผมก็ผมมีการ pan ไปนะครับ หลายขั้นตอนแล้วนะครับ ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูทางช่อง TikTok นะครับ หรือเป็นทาง Facebook Live Everyday นะครับ ที่เรามีการไลฟ์สดมีการสอนอยู่ทุกวันนะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ ทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หรืออาจารย์ออสสอนตัดผม YouTube ท่านก็สามารถจะคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนหลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ปิ๊งหรือชอบนะครับแคปหน้าจอมาเลยนะครับ ว่าต้องการดัดแนวของแกนสปริงนะครับ หรือเป็น afro หรือเป็นลักษณะกึ่งของฟาร่านะครับ หรือเป็นกึ่งของยูนิเซ็กที่เรามาผสมผสานในลักษณะของการทำงานในแนวของเบสเล่นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนนะครับหลาย ๆ คนที่เข้ามาแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมนะครับขั้นตอนของการทำงานเนี่ยเราทำลักษณะอย่างไร ส่วนการม้วนเราม้วนลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนการเสร็จแล้วเราจบงานเราเซตลักษณะอย่างไรนะครับ ท่านก็สามารถจะคลิกเข้าไปแล้วดูได้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สองและตอนสุดท้ายนะครับ หรือเป็นตอนที่ลักษณะของการเซตทรงแล้ว เดี๋ยวนะครับรอยครั้งหนึ่งก็จะเป็นตอนแรกนะครับ จากการที่เรา cutting ว่าเราซอยยังไงแล้วเราม้วนดัดยังไงนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เข้ามาดูแล้วมารับชมกันนะครับ ว่าวิธีการดัดผมในกึ่งของผมหยิกเนี่ยทำอย่างไรนะครับ และเช่นเดิมนะครับนะนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี หรือตลอดหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทาง YouTube นะครับ ท่านสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับนะผมออสสมจิตดิษภักดี ศูนย์ แปด หกครับเจ็ด เก้า หกนะครับท่านต้องการทำสี ท่านต้องการดัดนะครับท่านต้องการลักษณะของการซอยในกึ่งของผมทุย หรือมีเนื้อผมที่หนานะครับ ท่านก็สามารถที่จะโทรหรือแคปหน้าจอหาผมได้นะครับ อันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ สุดท้ายนะครับเรามาทำลักษณะกึ่งของ cooling อย่างที่บอก cooling ก็คือลอนหรือลอนนะครับ หรือเป็นลักษณะกึ่งของฟาร่านะครับ อันนี้เป็นเป็นหัวใจเลยนะครับนะหลาย ๆ คนที่เข้ามาชมหรือชอบนะครับนะท่านก็อย่างที่บอกว่าท่านก็สามารถจะศึกษาแล้วก็ไปพัฒนา ส่วนส่วนหลาย ๆ ท่านนะครับที่ที่บอกว่าเอ๊ะวิธีการตัดหรือการทำงานในรูปแบบของเราเนี่ยอาจจะ <coughs> อาจจะมีการบิดเพี้ยนตรงไหนบ้าง หรือสัดส่วนไหน อันนี้ต้องยอมนะครับ ผมเอาความรู้ในในหลาย ๆ ของสถาบันนะครับผสมผสานกันนะครับนะอาจจะวิธีการยกนะครับ วิธีการเก็บทรง หรือวิธีการเช็คทรง หรือนะครับวิธีการไล่ลักษณะระดับของทรงเนี่ยแน่นอนนะครับ ผมเอามาประยุกต์จากที่บอกอดีตการนะครับ เรามีโอกาสไปศึกษาดีกว่านะครับ อาจจะเป็นในและต่างประเทศนะครับนะอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับหรือนะครับหรือลักษณะอเมริกานะครับเราเอาเทคนิคเอาการทำงานในแนวของ world หรือผมโลกนะครับแล้วมาประยุกต์กับครูบาอาจารย์ที่เคยสอนเรานะครับ เราก็มา มามาบอกกล่าวแล้วครับมามาแบ่งปันหรือมาให้กับเพื่อนๆ หลาย ๆ คนที่ชอบนะครับ แน่นอนนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้ามารับชมและศึกษาได้ แต่หลาย ๆ คนเข้ามาแล้วนะครับนะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับนะอย่าลืมนะครับ ผมมีทางช่องอย่างที่บอกว่าเรามี YouTube นะครับนะช่างอาจารย์ใหญ่ TikTok ก็คือท่าน add เข้าไปครับ A กลมกลม S O M J I T นะครับออสสมจิต TikTok ส่วน Facebook Live Everyday แน่นอนนะครับ เรามีการไลฟ์สดทุกวันนะครับ ท่านก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ศึกษาได้ฟรี สุดท้ายนะครับนะเรามาดูวิธีการเซตหรือการจัดทรงนะครับนะ อันนี้แน่นอนนะครับ หลังจากที่เราทำตัว cooling หรือเป็นลอนเป็นหลอดออกมาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับลอนแล้วหลอดก็ออกมาได้สวยนะครับ อันนี้เข้ากับรับด้านเลยนะครับ ต้องยอมนะครับนะการเป็นการเป็นการดัดผมที่ลักษณะกึ่งของการทำเป็น cooling หรือหลอดลอนเนี่ยนะครับ มันจะมีประกายของความเสน่ห์นะครับ อันนี้ของของทรงนะครับนะต้องยอมรับนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยการเซตหรือการจัดทรงก็ไม่ได้ยากนะครับ เพียงใส่มูสใส่เจลใส่แว็กนะครับ ท่านก็สามารถจัดเซตจัดทรงหรือใส่ oil ตรงนี้ท่านก็สามารถได้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับเรามาจบในลักษณะของการใช้เขาเรียกหวีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ finger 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 ก็คือใช้เป็นนิ้วมือในการสางหรือการวางกรอบของทรง ส่วนการที่เราทำ cooling หรือลอนหรือหลอดเนี่ยนะครับมันก็สามารถเป็นสปริงออกมาได้สวยงามได้ แต่บางทีหลายสายท่านเนี่ยท่านต้องการลักษณะของการเขาเรียกว่า dry นะก็สามารถได้ได้นะครับนะ อันนี้เป็นหลักการและส่วนน้องนางแบบนะก็ชอบ ชอบลักษณะของการม้วน พวกเขาม้วนแล้วมันดูเซ็กซี่ดี <laughs> อันนี้ปกติเขาก็น่ารักอยู่แล้วนะครับนะ พอเพิ่มร้อนเพิ่มเพิ่มลอนเพิ่มหลอดออกไปนะครับ เพิ่มเขาเรียกว่าทวีคูณนะครับเป็นทูสองเลยนะครับ ก็เป็นเซ็กซี่อันดับ สอง ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้นิ้วมือนะครับ จะเห็นนะครับ เราใช้นิ้วมือค่อยๆสางนะครับ ค่อยๆกาวเอานะครับนะ จะเห็นนะครับลอนแล้วหลอดก็ออกมาได้สวยนะครับ จริง ๆ นะครับนะหลักการทำงานในแนวของคีโตอะคาเดมี่ไม่ยากอย่างที่เราคิด ครับผมออสสมจิตครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด แล้วพบกันเจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับ พบกันเจอกันอีกครั้งนะครับในสวัสดี